เรื่อง อรหันตสาวกในปฐมโพธิกาล พระปัญจวัคคีย์ พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า แรกตรัสรู้ ประทับเสวยวิมุตติสุขอยู่ในที่เจ็ดแห่ง แห่งละเจ็ดวัน แล้วทรงเสด็จจาริกไปป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน กรุงพาราณสี เพื่อโปรดปัญจวัคคีย์ ทรงแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตร อันเป็นปฐมเทศนาแก่ปัญจวัคคีย์ ในวันเพ็ญเดือนอาสาฬหะ ครั้งนั้น ท่านอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม จึงทูลขอบรรพชาอุปสมบท ทรงประทานบรรพชาอุปสมบทด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา ท่านได้เป็นพระภิกษุสาวกองค์แรกในพระพุทธศาสนา วันต่อต่อมา พระผู้มีพระภาคได้ทรงประทานโอวาทสั่งสอนปัญจวัคคีย์ที่เหลือ จนได้ดวงตาเห็นธรรมทั้งหมด และได้ประทานบรรพชาอุปสมบทให้ ครั้นแล้ว วันแรมห้าค่ำเดือนแปด พระผู้มีพระภาคทรงแสดงอนัตตลักขณสูตรแก่พระปัญจวัคคีย์ ท่านเหล่านั้นทั้งหมดสำเร็จอรหัตผล ขณะนั้นมีพระอรหันต์เกิดขึ้นในโลกหกองค์ เรื่อง ยสกุลบุตร ในกรุงพาราณสี มีกุลบุตรชื่อยสะ เป็นบุตรเศรษฐี อิ่มเอิบพร้อมพรั่งด้วยกามคุณห้า คืนหนึ่ง เขาเกิดความเบื่อหน่ายในกามคุณทั้งหลาย ได้เดินเข้าไปยังป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค พระศาสดาตรัสอนุปุพพิกถา คือ ทรงประกาศทานกถา ศีลกถา สัคคกถา โทษ ความต่ำทราม ความเศร้าหมองของกามทั้งหลาย และอานิสงส์ในความออกจากกาม เมื่อยสกุลบุตรมีจิตสงบ ปลอดจากนิวรณ์แล้ว จึงทรงแสดงอริยสัจสี่ เขาได้ดวงตาเห็นธรรม เช้าวันรุ่งขึ้น เศรษฐีบิดาของยสกุลบุตร ได้ตามบุตรชายไปทางป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน พระผู้มีพระภาคได้ทรงบันดาลไม่ให้เศรษฐีเห็นบุตรชายที่นั่งอยู่ แล้วตรัสอนุปุพพิกถา และแสดงอริยสัจสี่ จนเศรษฐีได้ดวงตาเห็นธรรม ขณะยสกุลบุตรฟังธรรมอยู่นั้น ก็ได้บรรลุอรหัตผล แล้วได้บรรพชาอุปสมบท ด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทา สมัยนั้นมีพระอรหันต์เกิดขึ้นในโลกเจ็ดองค์ สหายห้าสิบสี่คนของท่านพระยสะ ได้ทราบข่าวยสกุลบุตรออกบวช จึงพากันไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค พระศาสดาตรัสอนุปุพพิกถาและแสดงอริยสัจสี่ ทั้งหมดได้ดวงตาเห็นธรรม กราบทูลขอบรรพชาอุปสมบท พระศาสดาประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทา และทรงประทานโอวาทสั่งสอน ภิกษุเหล่านั้นบรรลุอรหัตผลทั้งหมด สมัยนั้น มีพระอรหันต์เกิดขึ้นในโลกหกสิบเอ็ดองค์ เรื่อง ประกาศพระศาสนา พระผู้มีพระภาค ทรงส่งสาวกหกสิบองค์ แยกทางกันไปประกาศพระศาสนา เพื่ออนุเคราะห์โลก และเพื่อประโยชน์สุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย และทรงอนุญาตให้สาวกทั้งหกสิบองค์มีสิทธิบวชกุลบุตรได้ พระผู้มีพระภาคเสด็จจาริกไปตำบลอุรุเวลา ทรงโปรดชฎิลสามพี่น้อง คือ อุรุเวลกัสสปะ นทีกัสสปะ และขยากัสสปะ พร้อมทั้งบริวารหนึ่งพัน ทรงทำให้ชฎิลเหล่านั้นศรัทธา ทูลขอบรรพชาอุปสมบท ทรงประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทา แล้วเสด็จจาริกพร้อมด้วยภิกษุชฎิลหนึ่งพันรูป ไปสู่ตำบลขยาศีสะ ทรงแสดงอาทิตตปริยายสูตร ภิกษุชฎิลเหล่านั้นทั้งหมดบรรลุอรหัตผล เรื่อง ทรงรับพระเวฬุวันเป็นสังฆิกาวาสแห่งแรก พระผู้มีพระภาคเสด็จจาริกไปยังกรุงราชคฤห์ ประทับณลัทธิวัน พร้อมด้วยภิกษุชฎิลหนึ่งพันรูป พระเจ้าพิมพิสาร พร้อมด้วยพราหมณ์คหบดีชาวมคธ เสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค พระศาสดาทรงตรัสอนุปุพพิกถา และแสดงอริยสัจสี่โปรด ดวงตาเห็นธรรมได้เกิดแก่พระเจ้าพิมพิสาร และพราหมณ์คหบดีจำนวนมาก พระเจ้าพิมพิสารทูลอาราธนาพระศาสดาพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ ให้ทรงรับภัตตาหารในพระนคร แล้วได้ถวายสวนเวฬุวันแด่ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข พระผู้มีพระภาคทรงรับและอนุโมทนา พระเวฬุวันนับเป็นอารามแห่งแรกในพระพุทธศาสนา เรื่อง พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ สมัยนั้น อุปติสสะและโกลิตะ พร้อมด้วยปริพาชก สองร้อยห้าสิบ คน ประพฤติพรหมจรรย์อยู่ในสำนักสัญชัยปริพาชก ในกรุงราชคฤห์ อุปติสสะและโกลิตะ ได้ตกลงกันไว้ว่า ผู้ใดบรรลุอมตะธรรมก่อน ผู้นั้นจงบอกแก่อีกผู้หนึ่ง เช้าวันหนึ่ง อุปติสสะเห็นท่านพระอัสสชิกำลังเที่ยวบิณฑบาตอยู่ในกรุงราชคฤห์ มีอิริยาบถน่าเลื่อมใส จึงได้ถามถึงศาสดาของท่าน และคำสอนของศาสดานั้น ท่านพระอัสสชิได้บอกว่า ท่านเป็นสาวกของพระสมณโคดม และแสดงธรรมของพระศาสดาโดยย่อ อุปติสสะฟังแล้วได้ดวงตาเห็นธรรม เวลาต่อมา อุปติสสะได้เข้าไปหาโกลิตะ แล้วได้เล่าเรื่องราวที่ตนได้พบพระอัสสชิ พร้อมกล่าวถึงคำสอนของพระผู้มีพระภาค โกลิตะครั้นฟังแล้วได้ดวงตาเห็นธรรม อุปติสสะและโกลิตะ ชักชวนปริพาชกสองร้อยห้าสิบคน แล้วได้พากันเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ครั้นถึงแล้วได้ซบเศียรลงที่พระบาทของพระผู้มีพระภาค แล้วทูลขอบรรพชาอุปสมบท พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทาแก่ท่านเหล่านั้น อุปติสสะถูกเรียกว่าสารีบุตร และโกลิตะถูกเรียกว่าโมคคัลลานะ ตามนามของมารดาของท่านทั้งสอง พระมหาโมคคัลลานะอุปสมบทแล้ว หลีกไปบำเพ็ญเพียรอยู่ณบ้านกาลวาลมุตตคาม แคว้นมคธ ในวันที่เจ็ด พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่เพสกลามิคทายวัน แคว้นภัคคะ ได้ทอดพระเนตรเห็นท่านพระมหาโมคคัลลานะนั่งโงบง่วงอยู่ ด้วยทิพยจักษุ จึงเสด็จไปด้วยพระฤทธิ์เพื่อโปรดท่าน ทรงประทานอุบายแก้ง่วง และข้อปฏิบัติโดยย่อ ท่านพระมหาโมคคัลลานะฟังแล้วเจริญวิปัสสนา ก็ได้บรรลุพระอรหันต์ ภายหลังจากพระสารีบุตรอุปสมบทได้สิบห้าวัน พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณถ้ำสุกรขาตา เขาคิชกูฏ กรุงราชคฤห์ ครั้งนั้น ปริพาชกชื่อทีฆนขะ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ได้กราบทูลถามปัญหา พระผู้มีพระภาคแสดงพระธรรมเทศนา เพื่อละทิฏฐิ กาย และเวทนา ขณะนั้น ท่านพระสารีบุตรนั่งถวายงานพัด ได้เจริญวิปัสสนาตามพระพุทธดำรัส และบรรลุอรหัตผล เรื่อง ประธานแต่งตั้งตำแหน่งเอตทัคคะ สมัยต่อมา พระผู้มีพระภาคได้ทรงประทานแต่งตั้งตำแหน่งเอตทัคคะแก่ภิกษุทั้งหลาย ซึ่งรวมภิกษุผู้ที่สำเร็จอรหัตผลในปฐมโพธิกาลด้วยดังนี้ พระอัญญาโกณฑัญญะเถระ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้รัตตัญญู พระอุรุเวลกัสสปะเถระ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้มีบริวารมาก พระมหาโมคคัลลานะเถระ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มาก พระสารีบุตรเถระ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้มีปัญญามาก เรื่อง อรหันตสาวกในปฐมโพธิกาล จบ เรื่อง มหาสังฆสันนิบาตและปฐมธรรมวินัย ภายหลังจากที่พระผู้มีพระภาคตรัสรู้แล้วเก้าเดือน และเป็นวันที่ท่านพระสารีบุตรบรรลุอรหัตผลนั่นเอง ภิกษุอรหันตขีณาสพ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ได้มาประชุมกันโดยมิได้นัดหมาย ณ พระเวฬุวันวิหาร การประชุมสงฆ์นี้เรียกว่า จาตุรงคสันนิบาต อันประกอบด้วยองค์สี่ คือ เป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม อยู่ในมาฆฤกษ์ ภิกษุ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาประชุมกันโดยมิได้นัดหมาย ภิกษุที่ร่วมประชุมล้วนเป็นพระอรหันตขีณาสพผู้ได้อภิญญาหก และเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา ที่พระพุทธองค์ทรงประทานบรรพชาอุปสมบทให้ พระผู้มีพระภาคทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์กับภิกษุทั้งหลายว่าดังนี้
ขันติ คือความอดทน เป็นตบะอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสว่า พระนิพพานเป็นธรรมอย่างยิ่ง ผู้ทำร้ายผู้อื่น ผู้เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิต ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย การไม่ทำบาปทั้งสิ้น การยังกุศลให้ถึงพร้อม การทำจิตของตนให้ผ่องใส นี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย การไม่กล่าวร้ายหนึ่ง การไม่ทำร้ายหนึ่ง ความสำรวมในพระปาติโมกข์หนึ่ง ความเป็นผู้รู้ประมาณในภัตตาหารหนึ่ง ที่นอนที่นั่งอันสงัดหนึ่ง การประกอบความเพียรในอธิจิตหนึ่ง หกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ในสมัยของพระผู้มีพระภาคพระองค์นี้ ได้มีการประชุมสงฆ์เช่นนี้เพียงครั้งเดียว เรื่อง มหาสังฆสันนิบาตและปฐมธรรมวินัย จบ